กู้เงินจากธนาคารมา ในวงเงินทั้งสิ้นจำนวน2,500,000 บาทคำถามคือค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นณกรมที่ดิน ระหว่างนาย A กับนาย B จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living ครับกูรูทอล์คคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย วันนี้เรามาถึงหัวข้อที่น่าสนใจอีกหัวข้อหนึ่งนะครับว่าการที่เราไปโอนบ้านโอนที่ดินหรือโอนคอนโดที่กรมที่ดินเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นใช่ไหมครับหลายๆ คนคงเคยได้ยินทั้งค่าโอนค่าจดจำนองหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นณกรมที่ดินแต่ในความจริงแล้วค่าใช้จ่ายเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันอย่างละเอียดในแต่ละตัวเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอแยกประเภทของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นณกรมที่ดินก่อนนะครับเมื่อเราทำการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับเราจะต้องไปทำการโอนณกรมที่ดินครับซึ่งกรมที่ดินก็แบ่งเป็นตามเขตเขตเขตแล้วแต่พื้นที่ที่เราตั้งอยู่นะฮะซึ่งวันโอนณกรมที่ดินเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นครับซึ่งค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับจะแบ่งได้เป็น5ตัวครับนั่นก็คือ 1. ค่าโอน 2. ค่าจดจำนอง 3. ค่าอากรสแตมป์ 4. ค่าภาษีธุรกิจจำเพาะและ 5 ค่าภาษีเงินได้ครับทวนอีกทีนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดมี5ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกคือค่าโอนตัวที่2ค่าจดจำนองตัวที่3ค่าอากรสแตมป์ตัวที่4ค่าภาษีธุรกิจจำเพาะไอ้3กับ4เนี่ยคุณต้องดูว่าคุณเข้าเคสไหนนะครับถ้าคุณถือครองเกิน5ปีหรือมีชื่อในทะเบียนบ้านเกิน1ปีเนี่ยคุณก็จะไปเสียค่าอากรสแตมป์และภาษีธุรกิจจำเพาะไม่เสียแต่ถ้าคุณไม่ได้เข้าเกณฑ์อากรสแตมป์เนี่ยคุณก็ต้องไปเสียภาษีธุรกิจจำเพาะนะครับและค่าใช้จ่ายตัวที่5เนี่ยมันก็คือค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับเพื่อเป็นการให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะให้โจทย์อีก1ข้อนะครับแล้วเราลองมาคิดคำนวณด้วยกันครับว่าถ้ามีการซื้อขายกันจริงๆสัก1หลังหรือ1เคสเนี่ยมันจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆบ้างที่กรมที่ดินและเราจะคิดคำนวณอย่างไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับขึ้นโจทย์ก่อนนะครับนาย A ทำการขายบ้านให้นาย B นะฮะโดยมีราคาซื้อขายอยู่ที่2,500,000 บาทและมีราคาประเมินกรมที่ดินนะครับอยู่ที่2,800,000 บาทในข้อนี้ผมสมมุติให้ราคาซื้อขายมันต่ำกว่าราคาประเมินที่กรมที่ดินประเมินนะโดยนาย A เนี่ยถือครองทรัพย์หลังนี้มาแล้วเพียงแค่2ปีนะครับแต่นาย A เนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วครบ1ปีส่วนนาย B นะครับไปกู้เงินจากธนาคารมาในวงเงินทั้งสิ้นจำนวน2,500,000 บาทคำถามคือค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นณกรมที่ดินระหว่างนาย A กับนาย B จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูตัวเลขคือราคาที่เราจะไว้ใช้คิดไปคูณอัตราต่างๆก่อนนะครับของบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เนี่ยโจทย์กำหนดว่าราคาซื้อขายหน้าสัญญาคือ2.5 ล้านถูกไหมฮะแต่ราคาประเมินกรมที่ดินอยู่ที่2.8 ล้านในกรณีนี้นะครับกรมที่ดินจะยึดว่าตัวเลขไหนมากกว่ากรมที่ดินเอาวันนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยราคาที่เราจะใช้คิดมันคือราคา2.8 ล้านนะครับคือราคาประเมินกรมที่ดินเพราะข้อนี้ราคา2.8 ล้านเนี่ยมันมากกว่า2.5 ล้านนะค่าใช้จ่ายตัวแรกครับคือค่าธรรมเนียมการโอนที่ดินนะครับคิดเป็น 2% ของราคาประเมินนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยเราเอา2,800,000เนี่ยมาคูณกับ 10% จะได้ค่าธรรมเนียมการโอนทั้งสิ้น 56,000 บาทครับซึ่งค่าธรรมเนียมการโอนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าโดยปกติแล้วจะแบ่งกันคนละครึ่งระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถตกลงกันวันทำสัญญาจะซื้อจะขายได้ว่าจะผลักภาระตรงนี้ไปที่ผู้ซื้อหรือผู้ขายครับส่วนที่2ครับคือค่าจดจำนองครับในส่วนของค่าจดจำนองเนี่ยคิดเป็น 1% ของวงเงินที่เราไปขอกู้มาครับซึ่งในเคสนี้นาย B ไปขอกู้มา 2,500,000 บาทดังนั้นเนี่ยค่าจดจำนองก็คือ 2,500,000 บาทครับดังนั้นค่าธรรมเนียมการจดจำนองคือเอา 2,500,000 มาคูณกับ 1% จะได้ค่าจดจำนองออกมาเป็น 25,000 บาทครับซึ่งค่าจดจำนองเนี่ยโดยปกติแล้วผู้ซื้อต้องเป็นผู้จ่ายนะครับเพราะเราเป็นคนไปกู้เงินมาเนาะค่าใช้จ่ายข้อที่3ครับคือค่าอากรสแตมป์ถ้าดูจากในเคสนี้นะครับจากที่ผมบอกไปว่านาย A เนี่ยซื้อทรัพย์นี้มาแล้วถือครองมาเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น2ปีและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไปแล้ว1ปีดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องเสียคือค่าอากรสแตมป์นะครับเขาไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจจำเพาะค่าอากรสแตมป์เนี่ยคิด 0.5% ของราคาประเมินกรมที่ดินครับดังนั้นเอา 2,800,000 ไปคูณ 0.5 คำตอบที่ได้นั่นก็คือ 14,000 บาทนั่นเองครับคือค่าอากรสแตมป์ที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายนั่นก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับซึ่งในส่วนนี้ผู้ขายจะต้องเป็นผู้เสียนะเพราะเขาเป็นคนขายได้เงินมานะครับการคิดภาษีเงินได้เนี่ยเราก็ต้องไล่ step 5 step อย่างที่ผมบอกไปนะลองดูครับ step แรกมาดูก่อนว่าเงินได้เราได้เงินได้เท่าไหร่นะครับผู้ขายขายมาด้วยเงินได้2,800,000 บาทอันนี้อ้างอิงจากราคาประเมินกรมที่ดินนะครับเพราะมันสูงกว่าราคาขายข้อที่2มาดูจำนวนปีที่ถือครองครับนาย A เนี่ยถือครองมาแล้ว2ปีแล้วก็มาดูในตารางว่าค่าลดหย่อนเนี่ยเขาให้ได้กี่เปอร์เซ็นต์2ปีเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ว่าให้หักค่าลดหย่อนได้ 84% ของราคาประเมินครับดังนั้นแล้วเราเอาเงินได้มาคูณ 84% เท่ากับ 2,800,000 คูณ 84% ค่าที่ได้ออกมานั่นก็คือ 2,352,000 บาทครับเป็นดังนั้นมูลค่าที่นำมาคิดภาษีเท่ากับเงินได้ลบค่าลดหย่อนเท่ากับ 2,800,000 ลบกับ 2,352,000 บาทจะได้เงินได้ที่นำมาคิดภาษีคือ 448,000 บาทครับ step ที่3นะครับเอาจำนวนปีที่ถือครองไปหารกับตัวเลขที่เราหามาเมื่อครู่นี้นั่นคือ 448,000 หารด้วย2ครับตัวเลขที่ได้ออกมานั่นคือ 224,000 บาทครับ step ที่4นะครับเอาตัวเลขที่เราได้จากข้อที่3เนี่ยมาคำนวณอัตราภาษีตามอัตราขั้นบันไดตามที่ผมได้พูดไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือเอา 224,000 บาทเนี่ยมาเข้าสูตรนะครับจะได้เป็นอัตราภาษีที่ต้องเสียเนี่ยมันตกอยู่ในช่วงแรกของขั้นบันไดนั่นคือช่วง1บาทแรกจนถึง 300,000 บาทเนี่ยเสียภาษี 5% ดังนั้นเอา 224,000 มาคูณกับ 5% จะได้ภาษีที่ต้องเสียนั่นก็คือ 11,200 บาทครับ 11,200 เนี่ยคือภาษีเงินได้ที่เราต้องเสียในแต่ละปีนะ step สุดท้ายแล้วเนี่ยเอาจำนวนปีที่ถือครองมาคูณภาษีเงินได้ที่ต้องเสียในแต่ละปีจะได้เป็น 11,200 คูณกับ 2 นะครับคำตอบนั่นก็คือ 22,400 บาท คือภาษีเงินได้ที่เราจะต้องเสียณกรมที่ดินนั่นเองครับสรุปนะครับจากโจทย์ที่ผมได้ให้มาเนี่ยการซื้อขายบ้านสักหลังนึงเนี่ยถ้าเป็นไปตามโจทย์ที่ผมบอกนั่นก็คือมีราคาซื้อขายหน้าสัญญากันอยู่ที่2.5 ล้านแต่ราคาประเมินกรมที่ดินบอกว่า2.8 ล้านคนที่ขายเนี่ยถือครองมาแค่ 2 ปี แต่ว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านครบไปแล้ว 1 ปีเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้ครับ ค่าธรรมเนียมการโอน 56,000 บาท ค่าจดจำนอง 25,000 บาท ค่าอากรสแตมป์ 11,400 บาท ค่าภาษีธุรกิจจำเพาะไม่เสีย ค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 22,400 บาทครับ และนี่คือจำนวนเงินทั้งหมดที่เราในฐานะผู้ซื้อและผู้ขายควรจะคำนวณให้เป็นเบื้องต้น เพื่อที่จะวางแผนหาเงินมาเตรียมสำรองไว้ครับ หลังจากที่เราอธิบายกันมาทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าใครยังงงอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเลย เพราะจริงๆ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตัวเลขเหล่านี้กรมที่ดินเขาจะคิดคำนวณให้เรา เพียงแต่ว่าที่ผมนำมาพูดในวันนี้เพราะผมอยากให้ทุกคนน่ะคิดคำนวณเบื้องต้นได้เป็นก่อน เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อที่เราจะสามารถเตรียมความพร้อมในทั้งเรื่องการจัดการเงิน หรือเงินสำรองของเราให้พร้อมก่อนทำการไปโอนนะฮะ มันจะได้ไม่กระทบกับแผนการเงินของเราในระยะยาวครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ถูกใจและชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับผมจะทำการอัปเดตมาตรการต่างๆ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยให้คุณรู้ก่อนใครที่นี่ช่อง Guru Living ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกคลิปนะครับ